อาชีพในฝันรับสมัครนักนอนรับจริงไม่จ้อจี้เงินเดือน 35,000 บาท เรียกได้ว่าเป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ หลังจากเพจ Matricity Thailand ได้ออกมาประกาศรับสมัครอาชีพสุดแปลกแค่นอนรับไปเลยเงินเดือน 35,000 บาท ทั้งนี้เพจดังกล่าวยังได้ระบุข้อความว่ารับสมัครจริงๆไม่จ้อจี้ใครเห็นป้ายนี้รีบยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้สแกนเลยยิ่งดี Matricity เปิดรับสมัครนักนอนพร้อมเปิดห้องในโรงแรมสุดหรูรอต้อนรับตลอดช่วงระยะเวลาของแคมเปญเงินเดือน 35,000 บาทต่อเดือนพร้อมสวัสดิการจากทางบริษัทใครที่สนใจสามารถสมัครได้ในลิงก์หน้าเพจได้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ